เมียพระราชทานคืออะไรใหญ่กว่าเมียทุกคนในบ้านจริงหรือไม่ เมียพระราชทานคืออะไรหากได้ติดตามละครเรื่องพรหมลิขิตที่ออกอากาศทางช่องสามทุกวันจันทร์อังคารพุธละครพีเรียดอิงประวัติศาสตร์ที่มีฉากหนึ่งในละครได้พูดถึงเมียพระราชทานวันนี้รายการปาฏิหาริย์ช่วงเจนจิราหามาเล่าจะพาไปย้อนดูความหมายเมียพระราชทานคืออะไรใหญ่กว่าเมียทุกคนในบ้านจริงหรือไม่ไปฟังกันเมียพระราชทานในละครเรื่องพรหมลิขิตกำลังดำเนินเรื่องถึงการเลือกคู่ของของพ่อฤทธิ์ที่มีใจให้กับแม่พุดตานแต่ลูกสาวออกยาโกธิบดีจีนหรือแม่หญิงแพรจีนผู้มียศศักดิ์สูงกว่าแม่พุดตานได้ชอบพ่อฤทธิ์ด้วยเช่นกันและสุดท้ายความรักของพ่อฤทธิ์กับแม่พุดตานจะลงเอยอย่างไรต้องไปติดตามในละครเรื่องพรหมลิขิตทางช่องสามกดสามสิบสามเมียพระราชทานใหญ่กว่าเมียทุกคนในบ้านจริงหรือไม่ในสมัยก่อนผู้ชายไทยสามารถมีภรรยาได้หลายคนจนมีออกกฎหมายตราสามดวงเพื่อจัดลำดับขั้นภรรยาเอาไว้ว่าภรรยาที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงสุดก็คือเมียพระราชทานโดยเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันในช่วงการปกครองรูปแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ซึ่งพระมหากษัตริย์จะตอบแทนความจงรักภักดีให้กับชายที่ทำงานดีเป็นที่วางใจด้วยการพระราชทานหญิงสาวให้เป็นบำเหน็จรางวัล เมียนางหรือนางพระราชทานจะมีศักดิ์สูงสุดในบ้านของชายผู้นั้นแม้ว่าจะเข้ามาทีหลังก็ตามถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในบ้านรองจากสามีและนอกจากเมียพระราชทานแล้วในสมัยอยุธยายังมีการจัดลำดับเมียไว้ห้าประเภทดังนี้ หนึ่ง เมียพระราชทาน คือเมียที่พระมหากษัตริย์ทรงพระราชทานเป็นบำเหน็จ สอง เมียทูลขอพระราชทานคือเมียที่ใหญ่รองลงมาจากเมียพระราชทาน สาม เมียกลางเมืองคือเมียหลวงเป็นผู้หญิงที่ครอบครัวไปสู่ขอมาให้กับฝ่ายชายเป็นไปตามธรรมเนียมของไทยโบราณ สี่ เมียกลางนอกคือเมียน้อยหรือเมียอนุโดยเมียน้อยนี้ฝ่ายชายจะรับมาเลี้ยงดูในบ้าน ห้า เมียกลางสาสี คือเมียทาสเป็นตำแหน่งเมียที่ยศต่ำที่สุดไม่ต่างจากคนรับใช้ทั่วไปโดยมีเมียประเภทนี้ได้รับการซื้อหรือไถ่ตัวมาเป็นทาสรับใช้ในบ้าน